วันที่ 12 มีนาคม 2565 คำว่าวัตถุในประโยค วัตถุมีรูป หมายถึงวัตถุพื้นฐานที่เมื่อมีวัตถุรวมตัวกัน จึงก่อเกิดเป็นฟ้าดิน วัตถุบางชนิดอายุยืนยาว บางชนิดอายุสั้น ระหว่างยาวกับสั้น สำเร็จกับล้มเหลว การก่อตัวกับการดับสูญ เป็นการเคลื่อนไหวของปรากฏการณ์ทางวัตถุที่เป็นธรรมชาติมาก เหตุการณ์ประสานให้สำเร็จ คือพลังอำนาจภายนอก ต้องอาศัยพลังอำนาจภายใน มากระตุ้นให้เกิดบทบาทการเปลี่ยนแปลง ในทางที่เจริญเติบโตขึ้น หรือเสื่อมโทรมลง คำอำนวยพรอรุณสวัสดิ์จากอาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิง บทที่ 50 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการท้าทาย กายใจหวนคืนสู่ตำแหน่งของตน ชีวิตจะอิสระเสรีตามธรรมชาติ 2.3 ไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไร้ที่พักพิง กายใจหวนคืนสู่ตำแหน่งของตน ชีวิตจะอิสระเสรีตามธรรมชาติ นักวิทยาศาสตร์ค้นพบว่า สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมส่วนใหญ่ จะมีอายุขัย 5-7 เท่า ของช่วงระยะการเจริญเติบโตของตน หากคำนวณจากหลักเกณฑ์นี้ ช่วงระยะการเจริญเติบโตของมนุษย์ คือ 25 ปี อายุขัยจึงพึงอยู่ระหว่าง 125 ถึง 175 ปี แต่ปัจจุบันนี้ อายุขัยเฉลี่ยทั่วโลกเพียงแค่ 70 ปีเท่านั้น อายุขัยอีกครึ่งหนึ่งของเราสูญเสียไปที่ไหนกันเล่า การเกิดและการตายต่างมีกฎเกณฑ์ของตน เราปฏิบัติตามสิ่งใด จะได้รับการเจริญภาวนาจากสิ่งนั้น คนส่วนมากมักใช้การเกิดและการตายของกายสังขารเป็นเกณฑ์กำหนดชีวิต ดังนั้นจึงถือการเกิดเป็นความสุข การตายเป็นความทุกข์ รักตัวกลัวตาย และบำรุงสุขภาพมากเกินไป โรคภัยมากมายของคนสมัยนี้ ล้วนเกิดจากตนเองทั้งนั้น เช่น โรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง โรคเกาต์ เป็นต้น ล้วนเป็นเพราะใช้ชีวิตสุขสบายเกินไป กินดื่มไม่บรรยะบันยัง ไม่ออกกำลังกาย และไม่ออกแรงทำงาน คนเราชอบเป็นนายตนเอง จิตชอบอิสระเสรี หากสายตามัวแต่จับจ้องแต่สิ่งภายนอก ยังมีโรคอีกมากมายที่เกิดจากอารมณ์ โทสะ หรือหลงเริงเพราะผู้อื่นได้ง่าย ปล่อยให้ตนกลายเป็นหุ่นเชิดของผู้อื่น อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนี้จะส่งผลกระทบต่อการไหลเวียนของเลือดลม เป็นเหตุให้ร่างกายมีการอุดตัน อวัยวะภายในเกิดความเสียหาย อารมณ์มิได้มีมาแต่กำเนิด แต่เป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้น หากปรับอารมณ์ไม่ได้ จะบำรุงกายสังขารอย่างไร ก็ยากที่จะมีสุขภาพแข็งแรงได้ การฝึกปฏิบัติคือการทำให้จิตของตนสงบนิ่ง จิตมิใช่วัตถุจริง ไม่อาจหยิบจับได้ การสงบจิตคือการอยู่กับปัจจุบัน จงรักษาความสะอาด อันปราศจากอคติไว้ตลอดเวลา มีความสงบนิ่ง ใจเย็น เคารพนบนอบ วางตนอยู่ต่ำ และไม่ยื้อแย่ง ก็เพียงพอแล้ว ผู้ที่มีจิตสงบนิ่ง จะไม่หวั่นไหวไปกับสิ่งแวดล้อม เพราะเขามีพลังอันสงบนิ่งอยู่ภายใน จิตของคนเราอยู่ในสภาวะใด ชีวิตความเป็นอยู่จะเป็นเช่นนั้น ไม่ปล่อยให้จิตใจล่องลอยไร้ที่พักพิง กายใจหวนคืนสู่ตำแหน่งของตน ชีวิตจะอิสระเสรีตามธรรมชาติ อาจารย์จ้าวเมี่ยวกว่อ วันที่ 12 มีนาคม 2565 เผยแพร่วันที่ 1496